ผีกระสือ กระสือเป็นผีประเภทหนึ่งที่อยู่คู่กับความเชื่อของชาวไทยมาแต่โบราณ ผีกระสือนั้นคือหญิงสาวที่บูชาไสยศาสตร์มนต์ดำ แต่ได้ทำผิดข้อห้ามบางประการ ทำให้ถูกมนต์ดำย้อนกลับเข้าตัว จนกลายเป็นผีกระสือ แต่บางคนก็เชื่อว่า ผีกระสือนั้นเกิดจากคนที่ทำบาปหนักในชาติที่แล้ว เช่น ทำแท้ง หรือฆ่าคน เมื่อมาเกิดใหม่บาปกรรมนั้นก็ส่งผลให้เกิดเป็นภูตผีปีศาจ ต้องกินสิ่งสกปรก กินของดิบ และของเน่าเสียประทังความหิวโหย ส่วนใหญ่กระสือนั้นจะเป็นหญิงสาวอายุน้อย หน้าตาสะสวย ภายนอกดูเหมือนคนปกติที่มีผิวสีขาวซีด ริมฝีปากสีแดงจัด มีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น ชอบกินของดิบๆ คาวๆ หรือเลือดสดๆ ชอบอยู่ในบ้านมืดๆคนเดียว ไม่ชอบออกจากบ้านยามกลางวัน บางครั้งก็ถึงกับไม่ชอบแสงสว่าง ไม่ชอบแสงอาทิตย์เลยก็มี แต่บางคนก็พบกระสือที่เป็นหญิงชราอายุมากได้เช่นกัน มีเรื่องที่น่าแปลกใจว่าในบริเวณที่พบผีกระสือนั้นก็มักจะพบกับผีกระหัง ซึ่งมีแต่เพศผู้ด้วย ทำให้ผู้คนเชื่อว่าผีกระสือและผีกระหังเป็นผัวเมียกัน กระสือจะถอดหัวออกจากร่างในตอนกลางคืน โดยมีอวัยวะภายใน เช่น ตับ ไต ลำไส้ หลุดออกมาด้วย จากนั้นก็จะลอยหาของโสโครก หรือของสดคาว เมื่อกินแล้วจึงจะกลับเข้าร่างก่อนอาทิตย์ขึ้น ในยามที่ถอดร่างลอยไปบนท้องฟ้า ร่างของกระสือจะเรือนแสง ทำให้มองเห็นเป็นลูกไฟสีแดง หรือสีเขียวลอยอยู่บนท้องฟ้า พื้นที่ที่มีข่าวว่าผีกระสือออกอาละวาด มักจะมีสัตว์เลี้ยง เช่น หมู ไก่ วัว ควาย สัตว์เหล่านี้จะตายอย่างปริศนา บ้างก็ถูกดูดเลือดจนแห้ง บ้างก็ถูกกินอวัยวะภายในทั้งหมด ว่ากันว่าถ้าบ้านใครเพิ่งคลอดลูก หรือมีสัตว์เกิดใหม่ จะต้องรีบล้างกลิ่นคาวเลือด และทำความสะอาดก่อนพระอาทิตย์ตกดิน เพราะเชื่อว่ากลิ่นสดคาวของเลือดนั้น จะชักนำผีกระสือมากินตับไตไส้พุงของหญิงที่คลอดลูก หรือของทารกที่เพิ่งคลอดได้ ชาวบ้านสมัยก่อนจึงมักจะปลูกต้นไม้ที่มีหนามแหลมไว้ริมรั้ว หรือนำหนามไปพันไว้กับร่องหรือรูต่างๆ เช่น ร่องใต้ถุนบ้านที่มีรู เพราะเชื่อกันว่ากระสือกลัวหนามเกี่ยวไส้ เมื่อทำเช่นนี้แล้วมันก็จะกลัวไม่กล้าเข้าบ้านหลังนั้น เมื่อกระสือหมดอายุไข หากไม่ได้ส่งต่อความเป็นกระสือให้กับคนอื่น พวกมันจะไม่สามารถตายได้ และจะต้องเจ็บปวดทุกข์ทรมาน จนกว่าจะคายน้ำลายส่งต่อให้ผู้อื่น เพื่อเป็นกระสือตัวต่อไป แล้วจึงจะตายได้อย่างสงบ เชื่อว่านี่เป็นคำสาปอย่างหนึ่ง ที่ทำให้เผ่าพันธุ์กระสือคงอยู่ต่อไป ส่วนผู้ที่กลายเป็นกระสือ ก็จะต้องเป็นไปเช่นนั้นตลอดชีวิต ไม่มีทางหาย มีเพียงการกำจัดผีกระสือตัวปัจจุบันเท่านั้น ที่จะทำให้ชุมชนสงบสุข และเป็นการกำจัดกระสืออย่างแท้จริง ผีกระหัง ผีกระหัง หรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่ากระหาง เชื่อว่าผีตนนี้นะคะมีที่มาจากประเทศเขมร ส่วนใหญ่จะปรากฏตัวในภาคอีสานของประเทศไทย กระหังเป็นผีที่มีแต่เพศชาย คู่กับกระสือซึ่งเป็นผีที่มีแต่เพศหญิง ผีกระหังนั้นมีรูปร่างหน้าตาและลักษณะคล้ายกับคนปกติ มันเป็นผีที่รักสงบ ยามกลางวันก็มักจะใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ เพียงแต่ออกหากินยามกลางคืน และไม่ค่อยมีข่าวว่าผีตนนี้ทำร้ายมนุษย์ มีแต่ทำให้ตกใจขวัญหนี ซึ่งตัวผีกระหังเองก็ตกใจเหมือนกันค่ะ กระหังจะออกหาของโสโครก ของสด ของคาว หรือเลือด กินในยามค่ำคืน มันสามารถจะบินไปไหนต่อไหนได้ โดยใช้กระด้งฟัดข้าวแทนปีก และลักษณะเด่นอีกอย่างของกระหังที่หลายคนไม่รู้ มันก็คือ มีหาง แต่จะสั้นมากจนมองไม่เห็น มันจึงจำเป็นต้องใช้ขาทั้งสองข้าง หนีบสากตำข้าวหรือสากกระเบือ ผูกแทนหางให้ยาวขึ้น และยังสามารถใช้เป็นอาวุธประจำกาย ยามต้องต่อสู้ได้ดีอีกด้วย มีผู้คนสันนิษฐานว่า เนื่องจากผีประเภทนี้มีถิ่นที่มาจากท้องถิ่นที่ผู้คนนิยมใช้สากตำข้าวและกระด้ง ในการตำข้าวสารกรอกหม้อเป็นประจำ จนกระทั่งกลายเป็นความเคยชิน ทำให้เมื่อยามกลายร่างเป็นผี ความผูกพันที่มีแต่เดิมกับอุปกรณ์เหล่านี้ก็ยังคงติดตามมาด้วย กระหังจึงนำทั้งสองสิ่งนี้มาเป็นปีกและอาวุธไม่ห่างไกล ตำนานเล่าว่าผีกระหังเกิดจากผู้ชายคนหนึ่งที่หมกมุ่นในการเล่นไสยศาสตร์มนต์ดำ จนเมื่ออาคมแกร่งกล้าขึ้น จนตัวเขาไม่สามารถควบคุมได้ อาคมนั้นก็จะย้อนเข้าตัวทำให้กลายเป็นผีกระหังไป และเมื่อเป็นแล้วก็ไม่มีทางแก้ไขได้ ต้องเป็นจนวันตาย และเชื่อกันว่าการสืบทายาทของกระหังก็เหมือนกับกระสือ นั่นคือการส่งต่อน้ำลาย มีความเชื่อกระหังอีกประเภทที่สร้างขึ้นมาใช้งานตามความเชื่อในคัมภีร์อาถรรพ์เวทของต่างประเทศ โดยผู้ใช้ไสยเวทจะนำลูกชายมามัดขาตั้งแต่เป็นทารก ให้ใช้ร่างกายเฉพาะแค่ท่อนบน ให้ฝึกใช้คาถาอาคม กินแต่เลือดของสัตว์ปีก ขาก็จะลีบเล็กเหมือนกับเป็นสากตำข้าว พอโตขึ้นก็ให้หัดบินโดยใช้ปีกที่มีหน้าตาคล้ายๆกับกระด้ง แต่เป็นทรงวงรี